วินาทีนี้ใครคิดถึงคุณสุดหัวใจ ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก The Moon พลังงานของคนราศีมีน เก้าเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน The Devil พลังงานของคนราศีมังกร คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟนะคะ เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคนเจ้าเสน่ห์นะคะ มีตัวเลือก มีทางเลือก มีความสุขกับตัวเอง มีความลั้นลานะคะ บุคลิกภายนอกอาจจะดูเป็นคนที่ลั้นลา เป็นคนเจ้าชู้ เป็นคาสโนวา เป็นคาสโนวี โน้มน้าวใจเก่ง เอาใจคนเก่ง ช่างพูด ช่างเจรจา ลึกๆในใจมีความกลัว กลัวความรัก กลัวจะอกหัก กลัวจะผิดหวัง กลัวจะพบเจอกับรักที่ไม่ใช่ จริงๆแล้วเป็นคนที่มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน มีความโรแมนติก แล้วก็อยากพบเจอกับรักแท้มากๆ อาจจะเคยผิดหวังเสียใจมาก่อนหรือเปล่านะคะ เลยทำให้คุณเหมือนกับสร้างเกราะกำแพงเข้ามาปกป้องหัวใจของตัวคุณเองนะคะ กลัวว่าจะตกหลุมรักคนที่ไม่ใช่ กลัวจะเผลอใจให้กับคนที่ไม่ใช่ พลังงานที่ขึ้นมา มีความรัก มีความอยากรัก มีความอบอุ่น มีความอ่อนโยน แล้วก็มีความกลัว กลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิด กลัวล่วงหน้า กลัวไว้ก่อน แล้วก็เป็นพลังงานของความลั้นลา แล้วตรงนี้ก็เหมือนปักใจ มีความเจ้าชู้ด้วย แล้วก็มีความปักใจ มีพันธนาการที่เชื่อมโยงกับใครไว้ การโน้มน้าวใจ การเป็นเจ้าของหัวใจ การพูดเพราะๆ การเยินยอด้วยนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าใครที่คิดถึงคุณสุดหัวใจในวินาทีนี้นะคะ ขอพลังงานของคนที่คิดถึงคุณหน่อยนะคะ Wheel of Fortune พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู 6 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน 7 เหรียญ พลังงานของคนธาตุดิน The Emperor พลังงานของคนราศีเมษ คิงถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุไฟ คนธาตุดิน คนธาตุลม น่าจะรู้จักกันแล้วนะคะ พลังงานของคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุเยอะกว่าคุณนะคะ หากว่าอายุไล่เลี่ยกันก็คือเป็นคนที่พยายามจะทำตัวเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็พยายามที่จะคุมคุณมากๆ มีความขี้หึง มีความขี้หวง นิ่งๆเงียบๆ แต่แสดงออกด้วยสายตามากๆ เขาอยากขอโทษคุณ เขาอยากขอโอกาสจากคุณ เขาอยากปรับปรุงตัวเอง เขาอยากวนกลับมาหาคุณ เขายังคงรอคอยคุณอยู่ พลังงานที่ขึ้นมาคุณกับเขารู้จักกันแล้ว แต่อาจจะมีบางสิ่งบางอย่าง เกิดขึ้น สถานการณ์บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น เขาอาจจะทำให้คุณหมดความเชื่อใจ หมดความไว้ใจจากเขา เขาก็เลยรู้สึกผิด รู้สึก ขอโทษ แล้วก็อยากได้โอกาสจากคุณนะคะ ตัวคุณก็เหมือนว่ากลัวจะพบเจอความรู้สึกที่แย่ๆ เคยผ่านเรื่องราวแย่ๆมาก่อน ก็เลยไม่อยากจะไว้ใจใคร ไม่อยากจะเชื่อใจใครนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงคิดถึงคุณสุดหัวใจเพราะอะไรนะคะ ทำไมเขาถึงคิดถึงคุณนะคะ เพราะอะไร เหงาเศร้าเบื่อเซ็งคิดถึงมากๆ คุณอยู่ในหัวใจของเขาเสมอ เขาไม่เคยลืมคุณเลยนะคะ ไม่ว่าต่อหน้าเขาตรงหน้าเขาจะมีอะไรที่น่าสนใจมากมายขนาดไหนก็ตาม ในหัวใจของเขานะคะ หรือว่าในสายตาของเขา โฟกัสแต่สิ่งที่อยู่ในใจคนที่อยู่ในใจคนเดียวเท่านั้น อยากมาหาด่วนๆ อยากพบเจอแบบด่วนๆ อยากทักหาคุณแบบเป็นไปได้ก็คือทักเลยส่งข้อความหาเลยในตอนนี้นั่นเองนะคะ แต่ทำไม่ได้นะคะ มืดแปดด้านนะคะ ปิดล็อกตัวเองไว้เหมือนกับบอกตัวเองว่าคุณอาจจะไม่ให้อภัยเขาแล้ว หรือหากว่าเขาทักมาคุณก็อาจจะไม่ตอบ พลังงานของเขานอกจากจะอยากกลับมาหาคุณ อยากเห็นหน้า อยากพบเจอ อยากได้ยินเสียง แต่ยังมีพลังงานของความ กลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์มด้วยนะคะ ทั้งสองใบเลย ความรักนะคะ เพราะว่ารัก เพราะตัดใจไม่ได้ ก็เลยคิดถึงจนสุดหัวใจนั่นเอง อยากมาหา อยากแก้ไขปัญหา อยากพูดคุย อยากปรับใจ อยากพูดอะไรให้คุณฟัง อยากได้ยินอะไรจากคุณ อยากรู้ว่าคุณคิดยังไง รู้สึกยังไง อยากให้เขาเป็นยังไง เราก็อยากพูดถึงความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ อยากแลกเปลี่ยนเรื่องราว แลกเปลี่ยนความรู้สึก อยากพูดคุย อยากมองหน้านะคะ อยากมีคุณอยู่ในชีวิต คิดถึงมากๆ คิดถึงสุดหัวใจเลยนั่นเองนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาเป็นคู่ที่เคยรัก เคยผูกพันกันมาก่อน รักกันมากๆด้วย ตัวคุณเองก่อนหน้านี้ก็อาจจะหลงรักหลงเสน่ห์เขา รักเขามากๆด้วยเช่นกันนะคะ ตัวเขาเองก็มีความมั่นคง มีความหนักแน่น มีความรักที่ซื่อตรงให้กับคุณเช่นกัน แต่ว่าอาจจะมีบางเหตุการณ์บางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในความรักของคุณและเขา ทำให้คุณเหมือนกับ ถอยออกไปนะคะ ถอยความสัมพันธ์ลงไป เพราะว่ามีความกลัวที่เกิดขึ้นในใจ ตัวเขาเองก็อาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผิดพลาดต่อคุณ ทำให้คุณเกิดความไม่ไว้ใจไม่เชื่อใจก็ได้ เขาถึงอยากได้โอกาสจากคุณที่จะแก้ไขปรับปรุงตัวเองนะคะ หากว่าตอนนี้คุณเงียบหายจากใคร คุณลดสถานะหัวใจจากใครไป เขานั่นเองนะคะ ที่ตอนนี้วินาทีนี้เขาคิดถึงคุณสุดหัวใจ คิดถึงคุณมากๆ คิดถึงคุณเพียงคนเดียวเลยนะคะ อยากมาหา อยากพบหน้า อยากพบเจอ อยากได้ยินเสียง อยากกลับมารัก อยากกลับมามีกันและกันอีก แต่เหมือนว่าไม่รู้ว่าจะทำยังไง มืดแปดด้านนะคะ มีความไม่กล้า มีความกลัว กลัวว่าทักมาแล้วคุณจะไม่ตอบ กลัวว่าคุณจะโกรธเขาไปแล้ว เกลียดเขาไปแล้ว ไม่ให้อภัยเขาไปแล้วนะคะ เขาไม่รู้ว่าตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่ คุณรู้สึกกับเขายังไง แต่ความรู้สึกของเขาที่มีในหัวใจชัดเจนมากๆนะคะ ยิ่งไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ยิ่งไม่มีกันและกัน เขายิ่งรับรู้ถึงความรู้สึกที่มีในหัวใจของเขา ความรักที่มีต่อคุณ ความผูกพันที่มีต่อคุณ ความคิดถึงที่มีต่อคุณ ล้นออกมาจากหัวใจของเขาเลยนั่นเองนะคะ